พี่เตยขายแคมเปญอะไรให้ลูกค้า
ตัวนี้นะคะออกรถ
สวัสดีค่ะ อีฟค่ะ วันนี้อยู่ที่มิตซูนิมิตใหม่นะคะ ก็วันนี้มาที่โชว์รูมมิตซูนิมิตใหม่ เดี๋ยวอีฟพาไปดูรถสวยๆกับเซลล์สวยๆดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเชิญกันด้านนี้เลยค่ะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
พี่เตยทำอะไร
อ๋อกำลังเช็ดรถเตรียมส่งมอบลูกค้าอยู่จ้า
แนะนำตัวหน่อยไหมวันนี้
ค่ะ วางผ้าก่อนเนอะสวัสดีค่ะ เตยนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายของมิตซูนิมิตใหม่ค่ะ
ค่ะวันนี้พี่เตยรุ่นนี้มันคือรุ่นอะไรสีมันสดใสเหลือเกินวันนี้
ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น limited ค่ะ เป็นสีส้มเป็นตัวหายากเลยนะคะ ตัวนี้วันนี้เราเตรียมพร้อมจะไปส่งมอบลูกค้ากันถึงที่เลยค่ะ
อ่ามันพิเศษจากตัวแคปเตี้ยปกติเรายังไงคะตัวนี้
ตัวนี้นะคะถ้าเอ่อถ้าจากความพิเศษก็คือหลังคานะคะ จะสังเกตได้ว่าเป็นสีดำนะคะ ส่วนภายในตัวรถนะคะ จะมีจอกลางค่ะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีนะคะ
โอเค ตัวนี้ก็คือพี่เตยขายแคมเปญอะไรให้ลูกค้า
ตัวนี้นะคะออกรถ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
เดี๋ยวนะ แต่อีฟแอบเห็น ด้านนี้ตัวนี้ก็คืออยู่ในโปรโมชั่นพี่เตยไหมคะตัวนี้
จ้าเอ่อตัวนี้นะคะเราเอ่อจัดโปรโมชั่นแถมฟรีแม็กสิบขอบสิบแปดนิ้วเลยค่ะ
โอ้สวยนะคะ ดูจากแม็กของเราที่เราแต่งให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ โปรโมชั่นนี้มีที่มีที่นี่ที่เดียวเนาะที่ไหนเอ่ย
ใช่ที่มิตซูนิมิตใหม่ค่ะ
ค่ะ ถ้ายังไงก็เชิญแวะมาทดลองขับที่โชว์รูมเราได้นะคะ มาสอบถามโปรโมชั่นกับน้องเซลล์สวยๆแบบนี้ได้ที่มิตซูนิมิตใหม่นะคะ
จ้าเออมีลิงก์ด้านล่างนะคะ สามารถกดได้เลยค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้จ้า
นัดหมายก่อนนะเข้าเข้า
วันนี้ อ่ะ
test
ใช่ค่ะนัดหมายนิดนึงเราจะได้เตรียมความพร้อมในการให้ลูกค้าเข้ามา test ได้อย่างสะดวกสบายค่ะ
ค่ะ งั้นวันนี้เดี๋ยวเราไม่รบกวนพี่เตยดีกว่า เพราะเดี๋ยวต้องเช็ดรถเตรียมส่งมอบลูกค้า
ใช่จ้ะ
งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ